แต่ว่าเคมิกา
อย่างคะ
บักอำมาตย์ชโยเนี่ย รอเวลานี่มาโดนแล้วดิ
อืมแม่นบ่บัว ท่านว่าล่อมาโดนไปยังขึ้นมาเด็กแถว
บ่เลิกจังไดน้องหัวหน้าเราให้ออกเด็กกระดอ เคมิกา
ค่ะ
เคมิกาฮูบ่ว่าอำมาตย์ชโยมาเมื่อนี้ มาเฮ็ดหยัง
เอา มันสิแจ้งเราสิมาเฮ็ดหยังเนาะ <laughs> มาหยังชอดาว เอื้อนนะมาเตยล่าขอว่า
อย่าเฝ้าเตล่า
มันมักเตยเนี่ย มันบ่ฟังหมอลำเลยเดี๋ยวนี้
โอ้ยคิมไม่กล้าบ่ฮู้บ่ ว่าโตกับใจคนนี้มันกับพ่ออยู่อยู่แต่บักเฉินหลงอยู่ข้างล่างเนี่ยมันอดบ่ได้เลยเคมิกา
อ๋อมันเป็นอย่างล่ะพี่ชโย ฮะ
โอ้ย มันตีคิ้วอยู่งึกงึกงึกอยู่ตัว
โอ้ยกูไม่อยากเห็นบักเขียนหลงตีคิวแต่น้องบัดที่นี่มันเป็นจังใด
มาถอเคมิกามันดึกแล้ว
ฮะ พี่ชโยกระถ่ายเนาะเออมาเจ้าว่าสิสอดแจ้งปานนี้มีคนมาเห็นก่อนซะเนาะเนาะ
เคมิกาช้า
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันขึ้นแล้วเด้
ไม่ มาบอกไปแต่อยู่ยากแต่มันขึ้นแล้วพะนะ
เคมิกาปลุกอารมณ์เนี่ย
เอาเดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่ยัง
เจ้าบ่ถอดขึ้นหัวหน้าบ่
โอ้มันหนาว
ไม่หนาวเล่ากระถอดเด้ขันเล่าเล่นน่ะออกฉากเดียวต้องเอาให้มันกุ้มเอาฉากเดียวนี่เห็นมันได้เกิดเลยโอ้เบิ้งพี่น้องเพิ่นถาเบิ้งอยู่พุ่นหนาตั้งปลาไหล
มันคาแต่นอนมาได้ลงแปลงกับเคมิกา
มันยันความแหล่ออก
เคมิกาจ้า
ค่ะ
ปลุกอารมณ์ชโยเน่
ปลูกจังไดน้องบานี่
ถอดเสียสไนมาดมเน่
ว้าย ที่มาตัวเสียสนิทกันไปดมที่ไหนเป็นคนโลกจิตตีเดี๋ยวนี้
โอ้ยเคมิกามันบ่ได้พอโดนเนาะ
ฮะ
กันจังสันนั่น ข้างสื่อผีชโยเน่
พี่ชิโยค่ะ
โอ้ยมันได้อารมณ์แต่น้องบาดนี่มาเคมิกา พี่สิจัดให้
มันก็เป็น
สาม